เช็คด่วนธุรกิจออนไลน์ไม่เติบโตเพราะสิ่งนี้แน่นอนนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องให้ความสำคัญคือหนึ่งเลยครับในเรื่องของการแบ่งเวลา การแบ่งเวลาในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้าคุณนะครับเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนไม่ค่อยมีเวลา เป็นคนที่ทำงานประจำสิ่งสำคัญครับคุณก็ต้องหาวันหนึ่งวันครับเพื่อวางแผนในการทำออนไลน์ อย่างเช่นนะครับคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อัดคลิปทิ้งไว้เลย และก็วางแผนสร้างคอนเทนต์ทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์เลย แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่ไม่มีการจัดสรรเวลา คุณก็จะทำคอนเทนต์แบบว่าคิดอัดตัดในหนึ่งวัน และก็ทำแบบนี้ทุกวัน และสิ่งสำคัญคืออะไรครับ คุณก็จะต้องมาเหนื่อยทุกวัน แล้วก็ต้องมากดดันเพื่อจะให้มีคลิปวิดีโอลงทุกวัน มันเหนื่อยจนเกินไปครับ ดังนั้นครับ จัดลำดับความสำคัญหรือแบ่งเวลาให้ดี ข้อสองครับ สิ่งที่ควรให้ความสำคัญมากที่สุดคือ คุณอยู่ในสังคมที่ใช่ ถ้าคุณอยู่ในสังคมที่ไม่ใช่ สังคมที่ไม่ใช่หมายถึงอะไรอีกละวาน ก็หมายถึงว่าคุณอยู่กับคนที่ไม่ได้ทำออนไลน์ หรือไม่ได้ทำในเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่ และคุณก็ไปปรึกษาเขา และนั่นแหละครับ คุณจะได้คำตอบที่คุณไม่ต้องการหรอก หรือคุณก็จะได้คำตอบที่มันรู้สึกว่ามันบั่นทอนจิตใจคุณ เพราะเขาไม่เคยทำเรื่องนั้น และเขาก็อาจจะไม่ได้ให้กำลังใจคุณ ให้คุณทำเรื่องนั้นต่อ ดังนั้นครับ ควรปรึกษากับคนที่ทำเรื่องเดียวกับคุณ และคุณจะได้คำตอบที่ใช่ แต่ถ้าคลิปวิดีโอนี้นะครับ ดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์วันด้วย และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ